บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน เจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบแปด ครั้งที่ เจ็ดสิบแปด ที่ข้าพเจ้า นายพุทธิพัฒน์ ปิยคณาเศรษฐ์ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขา สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิทะระมาโนทานิ ปารมีหิจทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนะตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตลาขฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขราตเถจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตารุวนาคาหาเนเกหาวัตุอิเกเตภุมาจยันตุเทวาชลาธาราวิสเมยะขันธปนาคาติทันตาสันติเกยามุนิวาลาวจนาสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา บทที่สี่บทสวดปุพพาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทีเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูสาลีราจิตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตสุสีรถิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนะตยวาหังสมาสโม สาลิตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยันยุตะคุณาโยโยโยควะสปาวตังอสุมิตยามหิปิเต ตเถวะยะถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสายังอติทุทัสสทังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวินวิชันยูยะลูปังโลกัมหิเกหิจิกะทันจุปลภานียังเกสันจิสุทธุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวชนะตายาสุวิสุตัมปิสมุตต ปัสสตังมนัสสิสุทธปัสสาทธานังปุญญัตถิกานะมะนะมะสามุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมิมุขสารนังคตานังปูชาละเหสุปะละมังอภิปูชเนยังนิพพานิสัจฉกิริยายุปนิสัยทังสมากิเลส มะละโสธนาสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคามานียาเมวะจัสมาหิตังติรัตตานังสารนังคตัมหะ รัตตินทิวังขัน ขะนะเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปัสสนจิตตาตัฏฐานุปาริจาริยาสถารตาจาปุญเยนะตัฏฐสุกะ เตนะสุขีภาเวมูเตชะเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัตถิโหตุโยเจถะธัมมวินายัมหิปมานาภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโภนังตัสโสปนิสายะจัตยายาอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริ จิตโตสุปสาทากาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหพลาปากาโทสามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะยังวีเนยังพุทธังวรันตังศีลาสานามามีโลกสานาทันจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธรรมโมทะโชโยวิยาตัสสะสะโททัสเสสิโลกสาวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทารัสสะธาลีสาตาวะโหสันติกโลสุจิโนธัมมังวารันตังศีลาสานามามีโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวีนาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปากิเลสเชตาสันโตสายังสันตินิโยชโกจาสวาขาตธัมมังวิธิตังกาโลติสังฆังวารันตังศีลาสานามามีพุทธานุพุทธังสมสีลาทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวีนาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกะอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวาคาตัสเสเต ตัสเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัทสารตนะตยสสาทุกังนะโมโอมากติตัสสะตัสสะวัตุตยสปีนะโมกาลปภาเวนะวิขจตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมะวิธิมหิโหมิเตชวา